ที่วันนี้ครับน้อง
ครับผม
เป็นไงบ้าง
ก็ อึดอัดครับก็ เมาอยู่ครับ
อืมช่วงยกหนึ่งยกสองก็ถือว่าทำผลงานได้ดี อาวุธไหนเลยที่สร้างความหนักใจให้เราสำหรับเราพี่วันดอย
โดนหมัดแล้ว มึนครับ
อืม เราก็พยายามจะเดินเบียดเดินชนเข้าไปนะ
ใช่
แต่วันนี้ก็ต้องชื่นชมพี่เขาด้วยว่ามา
แข็งแรงครับ
แข็งแรงไม่มีที่ติเลย
ใช่
เป็นไงวันนี้ผลงานของเรา
ไม่พอใจ ต้องกลับไปพัฒนาอีกเยอะเลยครับ
ตรงตรงไหนบ้างต้องไปเสริมอีกอีก
ทุกตรงเลยครับ
เสียดายนะน้องนะ
ครับ
น้ำหนักนี้เป็นไงน้อง
น้ำหนักนี้ ก็ได้ครับแต่ก็สิบแปดดีกว่าครับ
สิบแปดดีกว่านี้มันบีบไปหน่อยนะน้องนะ
ครับครับ สิบแปดกำลังสวยครับ ถามว่าได้มันได้เลยครับ
อ่ะโอเล่เล็กพูดอะไรกับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามเชียร์เราวันนี้หน่อยน้อง
ขอโทษ ทุกคนที่คอยติดตามคอยเป็นกำลังใจนะครับ วันนี้ ทำไม่สำเร็จครับ
โอเคน้องเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับผมไม่เป็นไรครับวันหน้าต้องเป็นของเราครับ